เราสร้าง homemade นิวเคลียร์
พวกเราได้ดู Oppenheimer สุดยอดหนังแห่งปีจาก christopher nolan ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่า christopher nolan เนี่ยเด่นเรื่องการใช้การถ่ายทำที่จริง และพึ่ง CGI ที่น้อยที่สุด พวกเราเลยอยากทำระเบิดปรมาณูแบบใน Oppenheimer แต่เราแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการทำระเบิด โจทย์ของเราจะเป็นการสร้างระเบิดปรมาณูที่ปลอดภัยพอที่จะถ่ายทำได้ ใช้งบประมาณที่น้อยและใช้เวลาที่ไม่นาน เพราะเพื่อนในทีมว่าไม่ค่อยตรงกัน หลังจากที่ผมบินไปปรึกษาเพื่อนถึงเรื่องความปลอดภัยของระเบิด
กูบอกมึงว่ามึงมีเวลาเจ็ดวันมึงเตรียมระเบิดทันเหรอวะ กูถามจริง
ผมเลยรีบกลับไปอธิบายแผนของผมให้พ่อฟัง และใช้เวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่เพื่อนในทีมจะมานั้น ช่วยกันออกแบบและสร้างโครงระเบิดให้พร้อมให้ได้มากที่สุด
นี่นะครับปลอกสำหรับปล่อยระเบิด
และหลังจากสามวันในการทำงาน เราก็พร้อมที่จะเริ่มการทดลอง
เออใช่โซเดียมเคซิเนตนี่แหละโซเดียมเคซิเนต
คุณอาจจะกำลังสงสัยว่าพวกเราจะทำระเบิดนี่ แล้วทำไมถึงมาเดินซื้อ Coffee Mate กัน ก็เพราะชื่อคลิปมันบอกว่า Homemade Nuclear ยังไงล่ะ และ Coffee Mate ที่คุณใส่กาแฟกินกันทุกวันน่ะ มันมีสารโซเดียมเคซิเนตหรือเคซีน ซึ่งสารตัวนี้คือโปรตีนในนมที่ผ่านการทำให้แห้งจนเป็นผง และผงเคซีนนี้จะมีคุณสมบัติที่ติดไฟง่าย และติดไฟอย่างรวดเร็วด้วย ผมและเพื่อนๆเลยกว้านซื้อ Coffee Mate กลับไปทดลอง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เราจะมาทำการทดสอบกับเชื้อเพลิงที่สุดยอดของเรา แล้วเราก็จะทำการโรยไปนะ ดูดิว่าจะติดไฟไหมผมว่าเรามาลองความอานุภาคแรงของเครื่องยิงกันดีกว่า ว่าเครื่องยิงเราจะสามารถยิงได้สูงขนาดไหน
นี่คือการทำงานของระเบิดของเรา กลไกของเราเป็นการปล่อยอากาศจำนวนมากจากเครื่องอัดอากาศขึ้นไปดัน Coffee Mate ที่อยู่ในท่อ พี วี ซี อันนี้ เมื่อสารที่ติดไฟง่ายจำนวนมากๆ พุ่งไปโดนไฟที่อยู่ด้านบนของปากกระบอก จะทำให้เกิดการลุกไหม้อย่างรวดเร็วคล้ายกับการระเบิดของนิวเคลียร์ เช้าวันนี้พวกเราเลยเริ่มทดสอบโครงและกลไกของเครื่องจุดระเบิด
เฮ้ยจุย ดึงเลยสามสองหนึ่งยิงงั้นเดี๋ยวเราเอาเอาลองใส่ให้เท่าหนึ่งกิหนึ่งกิโลของอันนี้ไหม
เมื่อเห็นว่าเครื่องยิงทำงานได้ดี เราเลยลองเพิ่มน้ำหนักเชื้อเพลิงให้เป็นหนึ่งกิโลเพื่อดูว่าเครื่องยิงยังสามารถรับน้ำหนักได้ไหม
เอ๊ะ
เตอร์ไปอยู่ไปอยู่ที่ปลอดภัยไปแล้ว
เอานะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สามสองหนึ่งยิง
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ยอมวิ่งโอ้โห
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
มาใส่ Coffee Mate
เจอครับพร้อมยังครับ
ครับ
หลังจากการทดสอบเพื่อดูว่าถ้าใช้เชื้อเพลิงจริงมันจะฟุ้งกระจายไปได้มากแค่ไหน และการตรวจกลไกเครื่องยิงอีกนิดๆหน่อยๆทั้งช่วงเช้า จนเราคิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาด ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มการจุดระเบิดของจริง
เติมเท่าไหร่แล้วครับ
เติมมาถุงไหม
จริงอ่ะ
อืม
จริงไหมนี่
อืม
เดิมพันครับหมดถุงให้กูเติมลมอะไรไหม
เตรียมตัวเลย
อันนี้เป็นการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า ignition switch ใช่ไหมครับ
Ignition Switch ครับอันนี้
ค่อยลงมา ค่อยลงมาค่อยลงมาค่อยลงมา easy ไว้เด็ก
เชียร์ลุ้นว่ะ
เหี้ยใจเต้นว่ะ
เชีย เชียแล้วอันนี้ เฮียยัง ไปออกไป ไปไป สาม สอง หนึ่ง โอ้ my god
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยดูเอาย้อนดูดิ
ดูเหมือนว่าปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นคือการทำให้เชื้อเพลิงติดไฟเมื่อยิงขึ้นไปแล้ว และเราแทบไม่ได้คิดถึงปัจจัยตรงนี้เลย พวกเราเลยรวมหัวกันปรับแก้โครงระเบิดกันต่อ
อ๋อนี่ไงแล้วก็ตัดท่อให้มัน เข้ากับไปตรงวงกลมอ่ะนึกออกปะแล้วก็ไอ้ข้างบนที่เป็นน้ำหนามแล้วก็ใส่ไฟไว้อะ
เออว่ะ
เออ
เปลี่ยนกันแทนน่าจะโอเคกว่า
น่าจะโอเคไม่ต้องเอาแก๊สเข้าไปเสี่ยงด้วย
จับจับไว้นะประคองไว้นะอย่าให้มันอย่าให้มันพุ่งไปนะ
โอเค
กูเสียวอันนี้มากกว่าระเบิดอีกเมื่อกี้เราลอง แก๊สจ่อไปแล้ว แล้วก็
ไม่ ไม่ติด
ไม่ติด เราก็เลย
ตัดท่อให้เล็กลง
ครั้งนี้เราจะลองใช้เชื้อเพลิง
นี่ครับ
จ่อไปข้างบนอย่างนี้เลย
เราจะใช้เชื้อเพลิงจอไม่ใช่จอดิเราจะวางเชื้อเพลิงไว้วันนี้ เราให้มันยิงผ่านเชื้อเพลิงไปตัวนี้มันจะติดไหม
โอเค พี่ว่ารอบนี้จะเป็นไงครับ
ผมว่าสำเร็จ ติดแล้วติดแล้ว
ติดใช่ไหม ไปไปทุกคน สอง หนึ่ง เป็นไงบ้างมันยังไหม้ไม่ดีเลยนี่ใช่ปะ
อืมเราจะต้องจุ่มให้มันแบบมันมีน้ำหน่อยเนาะ
เออ
เราเริ่มชุบน้ำมันที่ผ้าให้มากขึ้นเพื่อให้เปลวไฟมากพอที่จะทำให้เกิดการระเบิด แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่มากพอสำหรับความสำเร็จของเรา และไม่ว่าเราจะเพิ่มไฟอีกด้วยวิธีไหนก็ตาม
ต้องไฟแบบเผาเลยอะฮะ
เออไฟแบบเผาเลยอะสาม สอง หนึ่ง
ผลลัพธ์มันก็ยังเป็นแบบเดิม หลังจากที่ล้มเหลวอยู่หลายครั้งจนเราตัดสินใจนำเชื้อเพลิงกลับมาทดลองใหม่ข้างนอก ทำให้พบกับความจริงที่ว่าเราได้เจอกับปัญหาใหญ่เข้าแล้ว
มันติดแล้ว มันดับไปพร้อมนี้เลยนะ ไม่ติดหรอก ไป ติดไหม แล้วถ้าเป็น ยาพวกหญ้าไหมอะ
ลองดูดิลองติดบนนี้ถ้ามันติดไม่ได้ก็ไม่ติดหรอก ติดหรอก
เราได้พบว่าการที่จะทำให้เชื้อเพลิงติดไฟเมื่อยิงขึ้นไปนั้นยากกว่าที่คิดไว้ เนื่องจากปัญหาใหญ่ที่ว่าลมจากเครื่องอัดอากาศที่ควรจะดันเชื้อเพลิงไปหาเปลวไฟมันแรงเกินไป จนทำให้เปลวไฟดับก่อนที่เชื้อเพลิงจะไปถึง
อันเนี้ยมันดับเพราะว่าออกซิเจนมันโดนปุ๊บไปเงี้ยมันเลยดับไง
อืมมันดับของลมอ่ะ
เออลมมัน ลมมันไม่ได้ดันเชื้อเพลิง
เราลองอยู่หลายวิธีมาทั้งวันจนเพื่อนๆก็เริ่มล้าและเวลาก็เริ่มใกล้หมดลงทุกที จนพวกเราคุยกันว่าถ้าทดลองครั้งสุดท้ายนี้ไม่สำเร็จ เราจะล้มเลิกคลิปนี้ไป
สรุปว่ายังไงครับ
วัน last try แล้วไม่ติดก็คือเราก็จะไปทำหนีไปทำอย่างอื่นแล้วเติมให้เต็มนี้แล้วเอาไฟไว้ข้างบนอย่างนี้เลยไฟจุดแรงๆเลย
ทำยังไง
น่าจะเอาอันนี้ทั้งผืนเลยมั้ง ขอให้สำเร็จ
สองชุดสองอันนี้เลย
เออถ้ารอบนี้ไม่สำเร็จ ขอโทษคนดูด้วยครับ ผมเติมหกสิบให้มันเหลือสี่สิบตอนยิง
โอ้ยเชี่ย
อู้
เป็นไง
อะไรวะ
เกิดขึ้น
เท่าไรอยู่เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
เพิ่มมา โอเคเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วข้างล่างโอเคแล้ว
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมึงจะไป โอเคโอเค พร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวใส่ไปนะ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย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  โอ้ย เชี่ย เชี่ย ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ทำได้แล้ว ไอ้เชี่ย ทำได้แล้ว เชี่ย
ดับไฟดับไฟดิ
เอ้ย
ไอ้เชี่ยทำได้แล้ว
ดับไฟก่อนดับไฟดับไฟดับไฟ โอ้ยอะไรอ่ะผ้าเหรอ
ผ้ากับผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบางโอ้โหเหี้ยดำเลยอ่ะ
มันไม่ได้อ่านไปไหม ไม่รู้ว่ามึงอ่านไปไหมใช่ไหม
อัดไว้อยู่อะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวนะ
The Secret of the Universe
เชี่ยทำได้แล้ว เราเหลืออีก
เป็นซินก็มี
เราเหลืออีกสองทีนะครับ รอบนี้จะตามสูตรใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้
ในขณะที่เรากำลังเตรียมระเบิดอีกลูกเพื่อถ่ายช็อต cinematic สวยๆไว้ขาย มันก็ดันมีเรื่องซวยเข้ามาอีก
ไปไป หมดสิทธิ์แล้วเอาแล้วไปคืนเขาไปเขาจะขาย
เอาแล้ว
เออ
ใช้ตอนไหนครับ
เดี๋ยวนี้แหละเขารอไปไป
เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมครับ เพิ่งได้เลยเมื่อกี้ กำลังจะทำลูกใหม่พอดีอุ้ยอุ้ยวันนี้เราจะดงซวยเลยขนาดนี้ โดนเรียก ไปคืน ต้องเอาของไปคืนร้านเขาจะใช้ดันยาง
ก่อนอื่นต้องเล่าว่าเครื่องยิงที่เราเห็นกันทั้งคลิปนี้ เราไปยืมมาจากร้านยาง เนื่องจากเราไม่สามารถหาเครื่องอัดอากาศเองได้ และถ้าต้องซื้อคงไม่ทันแน่
เรายืมเขามาไอ้สัส
ๆ สิ่งที่ยากก็คือเราสามารถใช้เครื่องนี้ได้แค่วันถ่ายจริงเท่านั้นก็คือวันนี้ ซึ่งตอนนี้ก็หมดเวลาซะแล้ว แต่ความสำเร็จมันก็อยู่ตรงหน้า เราเลยตัดสินใจรอจนพี่เขาใช้เสร็จและขอยืมเครื่องยิงต่อ
ไปได้ ได้เจอจุดระเบิดกลับมาแล้วไปเร็วครับความรู้สึกวันนี้
เหลือเวลาอีกไม่มากครับ
เออใช่ครับเหลือเวลาอีกมาก
เราแวะซื้อ Coffee Mate เพิ่มระหว่างทางกับฐานการทดลองเพื่อสร้างระเบิดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมสำหรับการถ่ายทำพร้อมกับตั้งชื่อให้กับระเบิดลูกนี้ ด้วยความหวังจะได้ฉากตึงๆไว้ขาย โดยที่ไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะต้องเจอกับความผิดหวังอีกครั้ง และครั้งนี้มันหนักกว่าครั้งก่อนจริงๆ
สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง
เราพยายามทำโครงระเบิดให้เหมือนกับตอนที่ติดไฟครั้งแรกให้ได้มากที่สุด
ยิงเลยสาม สองหนึ่ง
แต่ไม่ว่าเราจะพยายามอีกรอบ หรืออีกรอบ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
หรืออีกรอบ
สาม สอง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยัง
ยิงเลย เอ้ายิงอ่ะ
หนึ่งสองหนึ่ง
ยิงละ
ช้าไปเมื่อกี้
หรืออีกกี่รอบซ้ำๆ
สามสองหนึ่ง
โอ้โหเหี้ย
เป็นไงครับคุณวอมครับ
อ๋อ ก็ สำเร็จรอบเดียวครับ
แต่
แต่นอกนั้น fail หมด
รอบรอบกลางคืนมันไม่สำเร็จเพราะ
ใช่อากาศ
ช่วงนี้อากาศชื้นมาก
คิดว่าอากาศชื้นครับ
อืม
ใช่ครับ
ดูจากผ้านี่ เห็นเลยว่าชื้นชัดเจน
ดูสภาพนะ
เสียดายลูกนะไม่มีโดรนไม่มีอะไรเลย
ตอนนั้นนี่คือแบบอย่างเลียวอะตอนนั้น
ตอนนี้คือเรากะเพื่อเอา cinematic ไงไม่สำเร็จครับ
Mission fail
เราพอแค่นี้แล้วมั้งพักกัน
เออใช่ครับ
ไปครับพอแล้วครับ
เรากลับมาพักผ่อนฉลองกันนิดหน่อย เพราะอย่างน้อยก็มีคลิปไปลง แต่ในคืนนั้นผมก็ได้ไอเดียใหม่ขึ้นมา แล้วก็ยุให้เพื่อนๆที่กำลังจะนอนลุกขึ้นไปลองอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ห้าทุ่มสี่สิบกว่าละอยู่ดีก็นึกไอเดียได้ขึ้นมาพรุ่งนี้จะไปลองอีกรอบตีตีห้าโอเคเจอกัน ขอให้ตื่นแล้วนะ
ครั้งนี้ผมได้ไอเดียจากการที่ไปดูคลิปที่ถ่ายมาทั้งวัน จะสังเกตได้ว่าเปลวไฟด้านบนโดนผ้าขาวบางและ Coffee Mate ดันให้ปลิวไปพร้อมๆกัน ทำให้ไม่มีส่วนไหนของ Coffee Mate ได้สัมผัสไฟเลย ผมเลยให้ไอวอร์มถือเปลวไฟไว้จ่อรอที่ปากกระบอก และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้
หนึ่ง
ตลอดการทำงานเกือบทั้งอาทิตย์และความล้มเหลวกว่าหลายสิบครั้ง ในที่สุดเราก็ได้วิธีที่ทำให้ไฟติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลยไปซื้อ Coffee Mate เพิ่มและทำฉากระเบิดที่เราอยากทำกันมานาน
Three, two, one.
And now I am become death, the destroyer of worlds.
นี่เลย อัลเบิร์ต
โอ้ นายสินะ Oppenheimer
สิ่งที่เรากำลังทำกันนะ มันได้เกิดขึ้นแล้วอัลเบิร์ต
นี่สินะ สิ่งที่ฉันกังวลที่สุด มันก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
อัลเบิร์ต ตอนนี้ฉันส่งผลงานวิจัยไปให้นายดูอะ ในทฤษฎีบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันมีคนทำให้เป็นไปได้แล้ว มันเป็นไปได้อัลเบิร์ต มันเป็นไปได้
ทำแล้ว
Eight, seven, six, five, four.